หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ในวันนี้เป็นวันที่เรานั้นเนี่ยอยากที่จะออกจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันอยากที่จะ ออกไปเจอใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันรอเราอยู่ถ้าหากว่าใครกำลังรู้สึกว่าฉันอยากจะลุกขึ้นอยากจะแก้ไขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเจ็บปวดและค่อนข้างหดหู่ท้อแท้เลยทีเดียวถ้าหากว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ มีคนรักก็เหมือนไม่มีและเรากำลังค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งที่เรานั้นเจ็บปวดคุณค่อยๆที่จะ รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเราและความรู้สึกของคนที่เรารักเราค่อยๆเรียนรู้กับมันค่ะและพยายามหาทางออกและวันนี้คุณกำลังตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยตัวเราเองเพราะโอกาสนี้มันจะนำพามาซึ่งอิสระที่คุณนั้นจะได้รับหลังจากที่เรานั้นจะต้องอดทนและรู้สึกกดดันปวดร้าวอยู่ภายในใจของเราเพียงลำพังมาอย่างยาวนานวันนี้เป็นวันที่เรานั้นมีกำลังใจที่ดีขึ้นมากๆและเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะถ้าหากว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อย่างนี้อยู่ลุกขึ้นมาเถอะค่ะแล้วเดินด้วยตัวของคุณเองนัทเชื่ออย่างยิ่งว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสุขได้และประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องวันนี้คุณเป็นคนที่รักตัวเองได้แล้วยินดีด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณกำลังเป็นคนคนนั้นอยู่ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้นัทรู้หน่อยนะคะ